ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ กับทาง สุดทางรถไฟนครศรีธรรมราชครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ตรงนี้ก็คือสุดทางรถไฟนครศรีธรรมราชแล้วนะครับผม นี่ครับสุดทางรถไฟนครศรีธรรมราช ส่วนด้านนี้ก็เป็นอีกรางหนึ่งนะครับ มี2รางนะครับที่มาสุดฝั่งนครนะครับ ก็มีอันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีฝั่งนู้นด้วยครับ